เต้นเบิ่งอ่ะ
คือบ่แจกเสียงมา
ฮะ
คือบ่แจกเสียงมา
โอ้ยเราบ่ได้ใส่ตู้เนาะเปิดซื่อๆมันก็ดังจำนี่แหละ
กำลังสิเฮ็ดตู้เฮ็ดตู้ใหม่ ซื้อไม้อัดมาเรียบร้อย เอาคำมืดตื่นตาก็บ่อยู่บ่เซานายสร้าง ตู้เสียงดีติดต่อเพิ่นมาได้เด้อ <coughs> อืมมืดค่ำแล้วเฮ็ดบ่ทัน อันผู้เว้านี่ก็บ่ทันมีเงินเฮ็ด สิให้เพิ่นเฮ็ดให้ซื่อๆนี่แหละ เพิ่นสิให้อยู่ว่าจักหน่อยเมื่อ
เอา
นี่นายนายสร้าง เฮ็ดแล้วก็ร้องกับนี่เลย
ต่อบนยังนุ่มสาวลองแจ้งกันแล้วกันเด้อ ฝากความมาความแพง
เป็นจังได ถึกใจอยู่บ่
สาวสีเมืองเสกกระเดียงไปทั่วอาณา
ม่วนบ่ แล้วแล้วหน่อยหนึงยังพี่
หนึ่งในแดนสา สาวสีเมืองนว่าเป็นหนึ่ง ได้มา พบพ่อนวลละออายตกตะลึงสาวสีเมืองไม่เล
ว่านเบิ่งว่านเบิ่ง โอ้
ได้แล้ว
โอ้เส้นแต่ส่วนนี้ส่วนนี้มาหาส่วนนี้สามสิบเซนเนาะ
แมน
สามสิบเซนบัด สามสิบเซนอยู่หลังเส้นเนาะปากมัน
แมน
ความกว้าง ความกว้างสี่สิบแปด ความยาวเจ็ดสิบ
คงเดือดเจ็ดสิบ
เกือบเจ็ดสิบกว่าสี่สิบแปด ทางหน้ามันจะเอาเอียงเจ้าองศาฮะ ทางหน้าเอียงเจ้าองศา
เก้าสิบ
เก้าสิบองศา
สี่สิบห้า เอียงสี่สิบห้าย้อนลงมาเก้าเส้น
อืม เอียงสี่สิบห้าย้อนลงมา
เอียงเท่าหก
อืม
เอียงนู่นสี่สิบห้าลึกกว่าไปเท่าหก
อืม เอา
แค่สามสิบเอ็ดพอยิ่งขึ้นมา
เอาเบิ่งนายสร้างก่อน
ก็ยิ่งตรงกลางสามสิบเอ็ดเลย สามสิบเอ็ดพอ สามสิบเต็ม
ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นหน่วยสุดท้ายยังเหลือแต่ลงสี อ่า ยังแต่บ่ทันมีเงินซื้อดอกลำโพงพ่อใหญ่มีวะขอพ่อใหญ่มีก็บ่ให้
ทวิตเตอร์ ตัวที่นี่เสียงสิบ
ใช้เบื้องไหนก็ได้
ว่าแล้วบวกใส่บวกบวกแดง ดำดก
บัดอยู่ในเฮาก็ต่อต่อคือกัน
นี่เสียงสิบ
อืม
นี่นี่นี่ถือว่าต่อไปแดดนี่คือเสียงสิบเด้อ
อืม
เออ ตัวนี้เสียงกลาง เสียงกลางมาใส่เวนี่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เสียงกลาง อินอินถึงซ้ายเข่า เข่ามาใส่มัน จากก้นเบคอน
ยัง เอาเบิ่งลองเบิ่ง แต่เฮาก็ต่อบวกต่อลบคือกัน
แมน
คันเฮาต่อสลับกันอันนี้บ่ใหม่บ่
แล้วเสียงมันก็บีนะกับผู้หมายแล้วพวกมัน
เอาโอมาตินด้วยกาแฟ
อืม เรียบร้อย กำลังทดสอบตู้ ลงมือทาสี แจ๋วๆงานฝีมือ